ไฟ LED อเนกประสงค์ที่ไม่ใช่เป็นแค่ไฟถ่ายภาพ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Fix Camera มาแนะนำของน่าใช้อีกอย่างหนึ่งของยี่ห้อ Ulanzi นะครับ Ulanzi นี่ผมเคยแนะนำอุปกรณ์เข้าไปหลายอย่างละมีขาตั้งกล้องแบบเล็กๆนะ ก็เป็น สำนักที่ ดีไซน์แล้วก็ออกแบบสินค้าอุปกรณ์เกี่ยวกับ accessory ในการถ่ายภาพ แล้วก็ไปจ้างโรงงานต่างๆผลิตเป็น โอ อี เอ็ม มั่ง แล้วก็บางทีก็ผลิตเองบ้าง ตัวนี้เป็นไฟอเนกประสงค์ สเปคเขาก็คือเป็นไฟที่ให้อุณหภูมิ สีของแสงเนี่ย สองพันห้าร้อย เคลวิน ถึง เก้าพัน เคลวิน ในโหมดของ ซี ซี ที นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวเป็น ลิเธียมโพลิเมอร์ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์ ปรับโหมดเป็น RGB โหมดได้ด้วยคือปรับเป็นโหมด Color แสงสีต่างๆ แต่ว่าได้สีเดียวนะครับ ไม่ได้กระพริบมีแม่เหล็กในตัว สเปคเขาอันนี้บอกไปแล้ว Color Temperature อุณหภูมิสีของแสงเนี่ย สองพันห้าร้อย เคลวิน ถึง เก้าพัน เคลวิน มี LED จำนวนทั้งหมด หกสิบ ดวง แต่เดี๋ยวเขาจะมีการแบ่งสีต่างๆของ LED ไว้ด้วย เราก็เดี๋ยวค่อยดูกันค่า ซี อาร์ ไอ Color Rendering Index เพี้ยนน้อยมากคือมีความแม่นยำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลย Beam Angle หกสิบ องศาคือมุมของแสงที่ฉายออกไปจากตัวโคมเขาเนี่ย หกสิบ องศานะครับ Brightness ความสว่างสูงสุด แปดร้อย ลักซ์ที่ ศูนย์จุดห้า เมตร แปดร้อย ลักซ์สว่างประมาณไหน เดี๋ยวก็ต้องดูจากตัวอย่างภาพเลย Lighting Distance ระยะส่องถึงของเขาเนี่ยประมาณ ห้า เมตร แบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์บอกแล้วนะครับ เป็นลิเธียมโพลิเมอร์อย่างดีเลย แล้วก็แบตเตอรี่ working time หรือ run time ที่เราเรียกกันเนี่ย ถ้าเปิดสว่างสุดก็คือ สอง ชั่วโมง นานนะ เพราะเราไม่ได้เปิดตลอด แช่แช่ไว้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเปิดโลสุดก็จะถึง สิบ ชั่วโมง ในกรณีที่ใช้เป็นไฟ standby ใช้เป็นไฟไปเที่ยวไปแค้มปิ้งไปอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือเป็นไฟเสริมเงาเปิดเงาอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ใช้ได้นานถึง สิบ ชั่วโมงเลย กำลังไฟของเขาเนี่ยเต็มที่ก็คือ หก วัตต์ โรงงานก็ได้มาตรฐานนะครับ ไชน่าที่เซินเจิ้นนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เขาส่งขายได้ทั่วโลกเลย หน้าตาในกล่องก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C มาให้ เป็นสายชาร์จนะฮะ ตัวนี้ชาร์จ แบตเตอรี่ในตัวก็ต้องแถมสายชาร์จมาให้แบบนี้ คู่มือก็จะมีภาษา จีน ภาษาอังกฤษนะ ก็อ่านอ่านแนวนี้นะ ถ้าใครอ่านภาษาจีนก็อ่านแถวนี้ อ่านอังกฤษก็อ่านแถวล่างนี่ ถ้าใครถนัดภาษาญี่ปุ่น อ่า ก็มาอ่าน อีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งเขาว่างไว้ อีกหน้านี้ตรงนี้เขา blank ไว้ไม่รู้ถ้าประเทศไหนขายดีก็คงจะทำภาษานั้นออกมามั้ง อีกหน่อยน่าจะเป็นภาษาไทย ชื่อรุ่นเขานะครับ VL สี่สิบเก้า RGB Light เดี๋ยวเราแกะกล่องมาดูก่อน ยังไม่ต้องอ่านแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยอ่าน ดูหน้าตาก่อน นานแล้วยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้ออกโรงเลย มีซิลิก้าเจล หน้าตาหล่อดีนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมกระทัดรัดแบบนี้ ตรงนี้เป็นขาสำหรับใส่กับเกลียวขาตั้งกล้องก็ได้ ถ้ามีขาตั้งกล้องเล็กๆ ก็เอาไปเกี่ยวกับขาตั้งกล้องได้เลยอ่าสมมติว่าต้องการจะถ่าย macro เป็น beauty lamp เวลาแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าค่า ซี อาร์ ไอ เขาเนี่ยสูงถึง เก้าสิบห้า เลย สีไม่เพี้ยนแน่นอนนี่ก็คือใส่กับขาตั้งกล้องเล็กๆ จะผูกจะไปหนีบอะไรไว้กับอะไรก็ได้เนี่ยไปเสียบเข้ากับหัวกล้องแบบนี้ก็ได้ถ้าถ่ายวิดีโอเป็นกล้องดิจิตอลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ก็ใช้เป็นไฟวิดีโอไปเลย ตอนนี้ผมตั้งค่าเอาไว้เนี่ยที่อุณหภูมิสี หกพันห้าร้อย เคลวิน กำลังส่องสว่างนี่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้กำลังขนาดไหนเราปรับเพิ่มลดได้ ต้องการสว่างน้อยแล้วก็ลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ได้ ทำให้แบตเตอรี่ใช้ได้นานขึ้น ต้องการสว่างสุดๆเลย เปิดไปเลยเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะสว่าง ที่ หกพันห้าร้อย เคลวินเนี่ยก็จะให้อุณหภูมิสีออกมาเป็น daylight เลย ข้อดีของเขาอย่างนึงคือไม่มี flicker เวลาเจอกับไฟตามบ้านหรือไฟ LED หรือไฟประดับตามอาคารตามอะไรบางท่านเคยสังเกตไหมบางทีถ้าใช้มือถือถ่ายเนี่ยตั้ง frame rate ตั้งอะไรไม่ได้เนี่ยมันจะกระพริบเป็นเต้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 นเป็นเส้นๆเลย แต่อันนี้ไม่มีกระพริบเลยนะ ตัวเขาเนี่ยนะบางทีเราเสียบไปแล้วอย่างสมมติว่าบางทีเราไปถ่ายวิดีโอด้วยกล้องดิจิตอลอย่างเงี้ยนะฮะที่เราเคยเสียบ wireless เสียบอะไรไว้ตรง hot shoe เนี่ยนะแต่นี้ไอ้นี่มันมาจอง hot shoe ไปแล้วเขาก็มีตัวเสียบด้านข้างเนี่ยเอาไว้ให้เราเสียบพวก wireless พวกไมค์อะไรได้อีก สามด้านเลย หรือว่าถ้าต้องการความสว่างมากขึ้นก็ใช้ซื้อไอ้พวกนี้มาอีก สามสี่ ตัว สอง ตัวก็ได้มาเสียบ stack ต่อกันไปได้เรื่อยๆแบบนี้ ไม่ไม่ได้มาเป็นขีดจำกัดในการใช้ตัวเมาส์อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ เดิมทีตรงนี้มันเคยเป็นสถานที่ที่ตัวรับ wireless ตัวรับสัญญาณ wireless ต้องติดต้องติดอยู่ ถ้าเกิดอยากจะเอาไฟตัวนี้มาใส่ซะอ้าวแล้วทีนี้ wireless เราจะไปติดที่ไหน ไฟนี้มันมาจองไปแล้ว เราก็ใช้ wireless ให้มาติดเข้าไปตรงนี้ก็ได้ หรือถ้ากลัวเกะกะก็ด้านข้างก็ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะติดไฟอีกดวงหนึ่งอย่างนี้เข้าไปก็ได้เหมือนกัน ด้านหน้า LED ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นพลาสติกสีขาวขุ่นๆแบบนี้มองไม่เห็นหลอดเลยนะครับ มีมิเตอร์บอกระดับแบตเตอรี่ ว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้วเหลือกี่ขีดอะไรเงี้ยนะครับ ดูปริมาณตรงนี้รู้ว่าเฮ้ยมันใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ยนะ เราจะได้เตรียมแล้วมันใช้ไปชาร์จไปก็ได้ระหว่างที่ใช้ต่อเนื่องนานๆ เราก็อาจจะเอา power bank มาต่อเลยก็ได้ ใช้ไปชาร์จไปอย่างเงี้ย กระแสชาร์จหนึ่งแอมป์ ระหว่างที่ชาร์จอยู่ไอ้ตรงสัญลักษณ์รูปแบตก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ด้านหลังของตัว VL49 RGB เนี่ยนะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ ตัวนี้เป็น main switch เลยตัวเปิดปิด power เปิดมาปั๊บเขาก็จะบูตขึ้นมาจำค่าเดิมที่เราตั้งไว้ครั้งสุดท้ายด้วย ครั้งสุดท้ายตั้งไว้ค่าเคลวินเท่าไหร่อยู่โหมดไหน เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ จำไว้ให้เราหมดเรียบร้อยเลย ปุ่มนี้เป็นปุ่ม ฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้ก็ใช้ย้ายนะ ย้าย cursor ตัวนี้ถ้าเป็นแถบสีฟ้าแสดงว่าเราปรับไปนี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับ ขึ้นลงลูกศรขึ้นลง ถ้าเรากด ตัวนี้มาที่กดสลับโหมดมาที่เคลวินจาก หกพันห้าร้อย เราต้องการ แสง warm warm นิดนึงเราก็ปรับมาที่ สี่พัน ถ้าเรากดค้างไว้มันจะไปเร็วไปทีละหลักร้อย ถ้าเรากดทีละจึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยมันจะไปทีละหลักสิบนะฮะ ถ้ากดค้างไว้จะไปทีละหลักร้อยเลยจะไปเร็ว สี่พันห้าร้อย อ่า ตอนนี้ สี่พันห้าร้อย เคลวินก็แสงจะออก warm warm เหลืองเหลืองนิดหนึ่ง อ่า ลองลดต่ำลงไปอีก เหลือ สองพัน กว่าเคลวิน แสงนี่จะเหลืองเลยนะทีนี้ จะเหลืองอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าเราต้องการถ่ายให้ได้ mood แบบ warm tone นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะ ปรับมาทางด้านนี้ ก็ลงมาต่ำสุดได้ถึง สองพันห้าร้อย เคลวิน แสงจะเหลืองๆแบบนี้ บางคนเรียกองศาเคลวิน จริงๆเขาเรียกเคลวินเฉยๆนะครับ สองพันห้าร้อย เคลวิน สี่พันเจ็ดร้อย เคลวิน ห้าพันห้าร้อย เคลวิน ไม่ต้องใส่คำว่าองศาเคลวินเข้าไป ทางด้านสูงสุดเขาได้ เก้าพัน แล้วกดเร็วเลยนะ กด ถ้ากดค้างไว้นี่มันจะไปทีละร้อยเลย ร้อย เค เลย แป๊บเดียวถึงแล้ว เก้าพัน นี่เห็นไหม สูงสุดแสงจะอมออกฟ้าฟ้าทาง blue blue หน่อยๆ ถ้าแสงที่เราใช้ถ่ายภาพกันตรงๆเนี่ยก็อยู่ระหว่าง ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย ประมาณนั้น แต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นไฟประดิษฐ์พวกนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย ประมาณนี้นะ จะได้แสงที่ ตรง แล้วก็ค่า ซี อาร์ ไอ ที่ได้สูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ประมาณแถวๆนี้ หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย เคลวินเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันเนี่ยค้างไว้ มันจะเป็นการเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนเป็นโหมด ดีกรี เป็นองศา อันนี้คือเข้าสู่ RGB โหมด แล้วแสงจะเป็น อันนี้เห็นไหมฮะ แสงจะเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าเลย เขาปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศา ศูนย์ องศานี่สีออกจะเป็นแดงอย่างนี้เลยนะฮะ ก็จะมีชาร์ตสีมาให้ดูตรงนี้ด้วย ถ้าสีเหลืองนี่ก็ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ องศา ถ้าอยากได้โทน เขียวๆก็ปรับมาประมาณ เจ็ดแปดสิบ องศาประมาณนี้ ถ้าอยากได้โทนม่วงก็ปรับไปที่ สองร้อยสี่สิบ องศา ถ้าอยากได้โทนชมพูชมพูม่วงก็ปรับมาที่ สามร้อยหกสิบ องศา ทีนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้า เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ ตั้งเปอร์เซ็นต์แสงไว้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกดปุ่มโหมดให้ cursor มาอยู่ที่ องศานี้นะครับ แล้วเราก็กด อ่า ตอนนี้มาถึง สองร้อยแปดสิบห้า องศาแล้ว สีออกจะเป็นชมพูม่วงๆอย่างนี้แล้วเห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆ ถึง สามร้อยเจ็ด ยิ่งม่วงเข้าไปใหญ่เลย พอถึง สามร้อยห้าสิบเก้า เขาจะวนกลับไปที่ ศูนย์ ซึ่งจะเป็น สามร้อยห้าสิบเก้า นี่เป็นสีอย่างนี้เลยนะ ออกแดงๆอย่างนี้เลย เชอร์รี่ ประมาณนี้ พอกดอีกทีนึง เขาจะวนกลับที่ ศูนย์ หนึ่ง คือวนกลับมาด้านนี้นั่นเอง อันนี้คือโหมดของ RGB โหมด โหมดนี้มีประโยชน์เวลาเราใช้เป็นแสงสำหรับเสริมเป็นเอฟเฟกต์ไฮไลท์ท่านยูทูบเบอร์ทำทำช่อง YouTube จะใช้แล้วก็ใช้ถ่ายแบบเห็นหน้าเห็นตาด้วยนะ หลายท่านเลยใช้ไฟแบบนี้ซ่อนไว้หลังเก้าอี้มั่งส่องฉากให้มันมีเอฟเฟกต์ให้มันมีสีสัน ดูสวยงามนะบางทีฉากเราฉากสีเดียวตลอดเราอยากจะเปลี่ยนสีเราก็ใช้ไฟพวกนี้ไปย้อมได้สบายเลยวันนี้อยากได้ฉากเขียววันนี้อยากได้ฉากน้ำเงินวันนี้อยากได้ฉาก สีชมพูอะไรอย่างนี้เราก็ ปรับตรงนี้ได้ใช้ถ่าย macro ถ่ายสินค้าเล็กๆก็ตัวนี้นอกจากคนที่ไม่ได้ถ่ายภาพก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยมันมีประโยชน์หลายอย่างนะถ้าเราอัพผมปรับโหมดไปที่ ซี ซี ที โหมดที่ปรับเป็นเคลวินเนี่ยนะครับถ้าเอาไปใช้เป็นไฟแค้มปิ้งไฟส่องเดินทางอะไรพวกนี้ได้สบายเลยเพราะมันเปิดปิดง่ายฮะแค่สวิตช์ดวงเดียวอยู่ในที่มืดๆเนี่ยเราทำมาได้เลยว่า power สวิตช์อยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดปั๊บติดเลยไม่ได้ลำบากแทนไฟฉายได้อะนะเผื่อไฟดับเผื่อไปเข้าห้องน้ำเผื่ออยู่ในเต็นท์เปิดโลประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดได้สิบชั่วโมงเลยได้ทั้งคืนเลยก็ยันเช้ายันฟ้าสว่างตรงนี้เป็นแม่เหล็ก ติดกับขาไฟติดกับเสาเต็นท์ ติดกับส่วนที่เป็นโลหะก็ได้นะแม่เหล็กแรงพอสมควรนะครับเนี่ยตัวมันเองก็ไม่หลุดเห็นไหม เขย่าขนาดนี้ยังไม่หลุดตัวถังรถก็ได้นะถ้าเผื่อเสียหรือว่าต้องการแสงสว่างเพื่อใช้ในกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ก็ใช้ได้แบตมัน สองพัน มิลลิแอมป์ใช้ได้แค่สองชั่วโมงแต่ว่าไม่พอก็มี power bank ก็เสียบ power bank ใส่เข้าไปใช้ไปชาร์จไปได้อีกน้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักเบากระทัดรัดพกง่าย ไม่เป็นภาระไม่ต้องกังวลหาถ่านหาอะไรใส่ด้วย ใช้ได้ทันทีเลยหยิบมาก็ใช้ได้เลยลองดูน้ำหนักนิดนึงว่าเขาหนักเท่าไหร่รวมแบตเตอรี่แล้วเพราะแบตเตอรี่มันในตัวเออประมาณหนึ่งร้อยกรัมนั่นแหละครับ หนึ่งร้อยจุดแปด กรัม ขนาด dimension มันก็ประมาณนี้นะครับอยู่ในมือแล้วประมาณนี้แต่ว่าเอาขนาด เป๊ะๆเลยก็วัดให้ดูว่ากว้างคูณยาวเนี่ยด้านนี้มันจะ หกสิบหกจุดหก มม หกเซนกว่าๆด้านนี้ก็หกเซนกว่าๆเท่ากันแต่ถ้ารวม hot shoe เข้าไปแล้วมันก็จะเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ประมาณ แปดสิบ มิลนะนะ ด้านความหนา หนาก็ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงได้นะ ขนาดนี้ประมาณ สามสิบสาม เซนประมาณ สามสิบ มอมอ ราคานี่ก็ สี่ร้อย กว่าบาทนะ สี่ห้าร้อย ประมาณนั้นนะ แต่ว่าผมซื้อตอนที่เขาเซลล์เขาลดราคาอยู่คุ้มอยู่ เพราะว่าใช้เป็นไฟเสริมเวลาทำงานอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันอ่ะผมลองเปิด หกพันห้าร้อย เคลวินนะ สลับมาเปิด เปอร์เซ็นต์สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เอาร้อยเลยก็ได้อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วผมก็ติดกับแม่เหล็กที่โต๊ะเนี่ย แล้วตอนนี้ผมจะปิดไฟทุกดวงบนโต๊ะเลยใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียว นะ นี่คือใช้ใช้ไฟจาก Ulanzi VL สี่สิบเก้า ตัวนี้ตัวเดียวระยะห่างประมาณ ห้าสิบ เซนจากดวงไฟขึ้นมาเนี่ย ดวงจากดวงไฟตรงนี้นะครับ ขึ้นมาถึงที่โต๊ะที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เซน ถ้าเทียบกับกำลังหลอดไฟปกติแล้วประมาณ ห้า วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้กำลังไฟเขา หก วัตต์ เปลี่ยนเป็นโหมดสีสีมั่งนะ เป็นไอเดียที่แล้วแต่ท่านจะ create จะสร้างสรรค์เลย แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะเมื่อกี้มันจำค่าไว้ ลองเอาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสีเขียวเลย เขียวมากเลยนะ นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง องศา นี่เป็นสีฟ้าๆ เป็นสีออกม่วงๆ เนี่ย เป็นแบบนี้ครับ เอาไว้ใช้ส่องฉาก เป็น background เปลี่ยนสีฉากหลัง หรือว่าเป็น hair light เป็นไฟส่องผม เป็น black light อะไรพวกนี้ครับ ช่วยเติมสีสันให้ภาพได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั่วๆไปเลย ใช้พกพาติดกระเป๋าเดินทางใช้แทนไฟฉาย ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเขาเป็นยังไง ให้ดูกันว่ามันน่าใช้ มันน่าซื้อจริงๆ แล้วผมเคยเปิดมาดูแล้วมันเห็นงานเขาแล้วมันโอเค รู้สึกว่ามันเกินราคา <laughs> ก็เลย อันนี้ขออนุญาตทางเจ้าของสินค้าแล้วกันถ้ามาเห็นเนาะ ก็ขอให้ ดูข้างในนิดนึง มีอะไรภายในบ้าง อันนี้ผมจะ ขอข้ามขั้นตอนในการถอดสกรูออกนะครับ ก็จะมีสกรูเยอะเหมือนกัน มันจะเขาจะถอดแบบนี้นะครับ ไข สอง สอง สาม สี่ ห้า ตัว ห้า ตัวนี้เพื่อจะเปิดหน้ากากตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็อันนี้เป็นโคม หน้ากากกับโคมนะครับ จะอยู่ติดด้วยกัน ตรงนี้เป็นแผ่นเกลี่ย แผ่นกระจายแสงนะครับ ให้ซอฟต์ให้นุ่ม ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีสกรูสีเงินเนี่ยอีกสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วที่แผงวงจรด้านล่างก็จะมีอีกสี่ตัวตรงนี้ มองลงไปข้างในเนี่ย ฝั่งละสองตัว เป็นตัวสั้นนี้ ไม่เป็นการเสียเวลาไม่ต้องมาถอดให้ดูนะครับ ก็ ผมถอดไว้ให้แล้ว แล้วก็ยกออกมาได้เลยแบบนี้ ก็จะเห็นว่าเขาใช้พลาสติก เอ บี เอส มาตรฐานทางไฟฟ้าของแท้เลย เพราะว่าเขาขายในญี่ปุ่นด้วย คู่มือเขามีพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ขายในยุโรปในอเมริกาด้วยนะครับ มีรีวิวของฝรั่งทางฝั่งอเมริกาอยู่เยอะเลย สวิตช์ตัวปรับจะติดอยู่กับตัวถังของเขาเลย ตรงนี้คือแม่เหล็ก แม่เหล็กแรงนะ แรงมากเลยเนี่ย ที่เขาติดฟองน้ำฉนวนกันเอาไว้ ป้องกันการช็อต จริงตรงนี้มีแม่เหล็ก แบตเตอรี่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ได้มาตรฐานเลยนะ มีวงจร protection วงจรป้องกันอะไรมาเรียบร้อย สายไฟที่ใช้เส้นใหญ่โตได้มาตรฐานเลย แล้วก็วงจรดีมาก อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดการจัดเรียงหลอดดวงใหญ่นี่นะครับ เป็นหลอด RGB ในหลอดเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีของแสงได้ในตัว ปรับไปที่โหมด RGB ให้ดูก่อน อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะปรับสีปรับได้ตามนี้เลย แล้วกดเปลี่ยนไปเขาก็จะเปลี่ยนไปตามนี้เลย อพอเราปรับมาที่ โหมด ไฟธรรมดานะครับ โหมดมาที่ CCT โหมดเนี่ย เขาก็จะ ติดพร้อมกันเหลืองกับขาว แล้วแต่เราต้องการอุณหภูมิสีขนาดไหนก็จะผสมกันเหลืองกับขาวอันนี้นะครับ ก็โดยหลักการแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะถ้าใน RGB โหมดก็จะติดเฉพาะ RGB ยี่สิบ ดวงนี้ แต่ถ้าเป็น CCT โหมดเป็นโหมดแสงปกติ Color Temperature ปกติเนี่ย ก็จะติดผสมกันระหว่างสีขาว อันนี้คือแสงขาว อันนี้คือแสงเหลือง จะมีทั้งหมดอย่างละ ยี่สิบ ดวง รวมแล้ววันนี้มีหลอดทั้งหมด หกสิบ ดวงเลย dip switch เนี่ยใช้เป็น dip switch โลหะอย่างดีเลย มีแผงวงจร มี ไอ ซี มีอะไรแบบมาตรฐานมาก สมราคาเขาเลยฮะ ผมว่าเกินราคาไปเยอะเลย เวลาเราชาร์จเนี่ยเต็มเร็วไหม แบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์นะ สอง แอมป์นะ เยอะอยู่เหมือนกัน จะเต็มเร็วแค่ไหน จะใช้กระแสชาร์จเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองพิสูจน์กันนิดนึงแล้วกัน ใช้ ยู เอส บี Type C เสียบ แล้วก็จ่ายไฟเข้าไป กระแสชาร์จ หนึ่ง แอมป์เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแบตเหลืออยู่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย ใกล้จะเต็มแล้วเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะปล่อยกระแสชาร์จน้อยลง ชาร์จได้ หนึ่ง แอมป์ อะแดปเตอร์หรือ power bank ที่จะเอามาใช้ชาร์จกับเจ้าตัว Ulanzi VL สี่สิบเก้า RGB ตัวนี้เนี่ย ต้องหาที่จ่ายไฟได้อย่างน้อย สอง แอมป์ขึ้นไป ถึงจะปลอดภัย ถ้าเป็น หนึ่ง แอมป์เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะมันชาร์จเกิน หนึ่ง แอมป์แล้ว แล้วก็ระหว่างชาร์จเขาก็จะบอกค่าเปอร์เซ็นต์ จอจริงๆจะไม่กระพริบแบบนี้นะครับ จะนิ่งๆเลย แต่ว่าอันนี้ความถี่ของ refresh rate ของจอกับของมือถือมันไม่ตรงกัน มันก็จะเห็นเป็นกระพริบกระพริบนิดหน่อยแบบนี้ อ่ะ เรื่องชาร์จก็จบไป ถ้ากระแสชาร์จประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จน่าจะประมาณ สอง ชั่วโมง เพราะว่า แบตเตอรี่เรา สอง แอมป์ใช่ไหมครับ ชาร์จชั่วโมงละ หนึ่ง แอมป์ ชั่วโมงละ พัน มิลลิแอมป์ ก็คงจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงแหละ ของพวกนี้เราไม่ใช้จนหมดอยู่แล้วนะครับ เราใช้สะดวกเมื่อไหร่เราก็ชาร์จได้เลย เพราะว่า แบตเตอรี่พวกลิเธียมเนี่ยไม่ควรใช้จนหมดเกลี้ยงเข้าไปใกล้ศูนย์แล้วค่อยเอามาชาร์จ เพราะว่ามันทำให้ stroke ในการชาร์จเนี่ยมันนานขึ้น ทำให้แบตเตอรี่มันร้อนมากขึ้น เสื่อมเร็วขึ้น หวังว่าคงจะพอเป็นไอเดียเป็นแนวทางในการเลือกซื้ออุปกรณ์ที่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งการถ่ายภาพแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และช่วยติดตามเพจของ Fix Camera ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ